ตอนนี้ยังไม่มีรายงานว่าอาหารทะเลเป็นตัวพาหะทำให้เกิดการติดเชื้อไปสู่คน เราจะเห็นว่าจากรายงานที่ผ่านมาทั้งหมดผู้ติดเชื้อมีความเชื่อมโยงกับผู้ขายที่อยู่ในตลาด นั่นแสดงให้ถึงเห็นถึงการติดต่อกันนะคะของเชื้อจากคนมาสู่คน ไม่ใช่จากตัวอาหารทะเลมาสู่คนค่ะ ก็ตั้งแต่การระบาดครั้งแรกเมื่อปีที่แล้วก็เกิดการระบาดอยู่ในกลุ่มของตลาดขายอาหาร จนมาปัจจุบันนี้ล่าสุดเลยการระบาดรอบสองในประเทศไทยก็เกี่ยวพันกับอาหารซึ่งเป็นอาหารทะเลสำหรับการปนเปื้อนของเชื้อในอาหารชนิดนี้ก็เช่นเดียวกับจุลินทรีย์อื่นๆเลยนะทั้งแบคทีเรียราหรือแม้แต่หนอนพยาธิหรือพาราไซต์สามารถพบการปนเปื้อนบนอาหารได้โดยสาเหตุของการปนเปื้อนสามารถเกิดได้จากหลายสาเหตุโดยทั่วไปแล้วอะค่ะการพบจุลินทรีย์ที่ปนเปื้อนในอาหารหนึ่งก็คือเป็นจุลินทรีย์ที่พบเป็นเชื้อประจำถิ่น ไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นอาหารทะเลเราก็จะสามารถพบเชื้อที่ก่อโรคได้จากการที่มันอยู่ในสิ่งแวดล้อมเช่นในน้ำทะเลหรือในสัตว์ทะเลสองก็คือระหว่างการปรุงอาหารหรือเตรียมอาหารมีการวางอาหารชนิดนั้นปะปนหรือเกิดการปนเปื้อนข้ามกันระหว่างอาหารที่มีเชื้อกับอาหารที่ไม่มีเชื้อสามที่สำคัญที่สุดในครั้งนี้เลยก็คือเกิดการปนเปื้อนตัวผู้ประกอบอาหารผู้ขายอาหารหรือผู้จับหรือสัมผัสอาหารทำให้เชื้อที่อยู่ในร่างกายของคนเนี่ยค่ะปนเปื้อนลงไปสู่อาหารชนิดนั้นๆมีรายงานนะคะตรวจพบนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศจีนที่ผ่านมาก็มีรายงานการตรวจพบสารพันธุกรรมของไวรัส COVID-19 บนอาหารทะเลที่มีการส่งออกถึงแม้จะเป็นอาหารแช่แข็งก็ตามก็มีการตรวจพบเชื้อชนิดนี้ในอาหารแต่ยังไม่มีการยืนยันพิสูจน์ว่าสิ่งที่พบนะเป็นไวรัสที่สามารถทำให้เกิดการติดเชื้อในคนได้หรือไม่สำหรับเชื้อ COVID-19 ช่องทางที่เหมาะสมคือช่องทางของระบบทางเดินหายใจซึ่งสามารถเข้าสู่เราได้ทางการหายใจรวมถึงเยื่อบุเช่นตาหรือช่องปากเข้าไปสู่ทางเดินหายใจ เพื่อให้ปลอดภัยจากการติดเชื้อจากการรับประทานอาหารหนึ่งก็คือต้องรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่อุณหภูมิประมาณเจ็ดสิบองศาเซลเซียสก็สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ปนเปื้อนอยู่ในอาหารได้แล้วสองการปรุงอาหารจะต้องมีการใช้อุปกรณ์ช่วยนะคะไม่สัมผัสอาหารด้วยมือเปล่าและจะต้องล้างมือด้วยน้ำและสบู่ให้สะอาดทั้งก่อนระหว่างการเตรียมอาหารแล้วก็หลังเตรียมอาหารรวมถึงไม่ทำให้เกิดการสัมผัสระหว่างอาหารที่เป็นอาหารดิบกับอาหารสุกเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้มีการปนเปื้อนจากอาหารดิบที่อาจจะมีเชื้อสู่อาหารสุกที่เรากำลังจะรับประทานได้ สาม ตัวผู้ปรุงอาหารเองอาจจะต้องมีสุขอนามัยที่ดีระหว่างการประกอบอาหารรวมถึงตลอดระยะเวลาตั้งแต่วัตถุดิบจนถึงผู้รับประทานเลยจาก farm to table เลยก็จะต้องมีการควบคุมไม่ให้เกิดการปนเปื้อนจากตัวผู้ สัมผัสผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับอาหารนั้นๆ จนมาถึงโต๊ะอาหารของผู้บริโภค จากที่กล่าวมาข้างต้นความเสี่ยงของการติดเชื้อ COVID-19 จากการรับประทานอาหารทะเลแทบจะไม่มีเลย ถ้าเราปฏิบัติตนให้ถูกต้องตั้งแต่การรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ การประกอบอาหารที่ถูกหลักตามสุขาภิบาลอาหารทั้งสิ้นทั้งปวง ก็จะทำให้เราไม่ติดเชื้อ COVID-19 จากการรับประทานอาหารทะเลค่ะ ไม่ว่าอาหารทะเลนั้นๆ จะมาจากแหล่งไหน จังหวัดไหนหรือประเทศไหนๆก็ตามค่ะ